ก็ตอนนี้ก็คุยพนักงานสอบสวนก็ทำคืบหน้าไปเยอะแล้วหลายเรื่องนะครับ ก็ได้พยานหลักฐานมาเยอะแล้วครับ
กล้องวงจรปิดที่ทางเรือนจำส่งมาให้ทางนี้เราตรวจสอบเราพบอะไรบ้างครับท่านครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้ดูกล้องวงจรปิดที่ส่งมาให้
ครับ
ก็ดู เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็เห็นภาพ ในขณะหลังเกิดเหตุ แล้วก็ ก่อนเกิดเหตุ แล้วซึ่งไม่มีอะไรผิดปกติ
เป็นฉบับเต็มได้ไหมครับผม
ฉบับเต็มแต่ว่าเป็นแค่ช่วงเวลาวันนั้น
ช่วงเวลาตั้งไหนถึงวันไหนที่เราดูครับ
วันนั้นเฉพาะวันนั้น
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
วันนั้น
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
โมงคะช่วงเวลา
เอ๊ะกี่โมงผมจำเวลาไม่ได้แต่ว่านานพอสมควร
เป็นช่วงๆไม่ใช่ความยาวตลอด
ไม่ ต่อเนื่อง
ยาวต่อเนื่อง
ยาวต่อเนื่องทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
เลย ทั้งวันเลยทีนี้ผมต้องการแบบหลายๆวันเป็นอาทิตย์ก็ไปเอามาเพิ่ม
ได้
ตอนนี้ได้วันนั้นได้เพราะวันนั้นเขาส่งวันนั้นมาให้
แสดงเราขอเพิ่มไปก่อนเกิดเหตุหลายวัน
ใช่ใช่
ยังไม่ส่งมาใช่ไหม
ยัง
วงจรปิดที่เราได้มาตรวจอะค่ะเป็นหน้าห้องเลยไหมคะหรือว่าจุดไหนคะที่เรา
อย่าง
อ๋อหน้าห้องก็มีสองตัว หน้าห้องคือเขาส่องสองด้านนะ
อย่างวงจรปิด
มีคนเดินผ่านเข้าออก
มีปกติมีคนเดินผ่านเขาออกมีอะไรเงี้ยปกติ
อย่างวงจรปิดตรงเนี้ยถ้าทางญาติเขาประสงค์อยากจะขอดูฉบับเต็มก็มีสิทธิ์ดูได้ใช่ไหม
เอ้ยญาติดูไปแล้ว
ดูแล้วใช่ไหมครับ
ญาติดูแล้วครับ
ห้องเบอร์50เนี่ยผู้ต้องขังออกมาได้เองหรือว่ายังไงนะท่าน
อ๋อต้องไขกุญแจ
ต้องหากุญแจ
เวลาจะเข้าไปก็กุญแจไขพอเข้าไปเสร็จแล้วก็เขาก็ล็อกกุญแจเวลาจะออกก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาไขกุญแจออก
ซึ่งวันนั้นคือไม่มีใครเข้าไปในห้องเลยใช่ไหมท่านดู
ที่ดูแล้วเนี่ย ตัวผู้ตายกับเข้าไปเนี่ยเขาต้องมีคนมาไขกุญแจ
เข้าวันไหนตอนไหนครับเข้าวันไหนเข้าวันนั้นเลย
วันนี่ถึงว่าผมได้ดูกล้องวงจรปิดตอนวันเกิดเหตุ
ตอนวันเกิดเหตุมีคน
ก่อนเสียชีวิต ก่อนเสียชีวิตก็ เข้ามาในห้องก็มีเจ้าหน้าที่มาไขก็เข้าไปเสร็จแล้วก็ล็อกกุญแจปิด
แต่ <coughs> คือทั้งวันไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีในภาพไม่
ไม่มีคนอื่นเลย
มีครับ
ช่วงเวลาที่เข้าไปค่ะตรงกันไหมคะท่านขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่ามันมีช่วงเวลาบ่าย 3:04 อะค่ะ
อะไรนะ ครับ ใช่ครับเอามาตรวจแล้ว
มันเป็นขนาดเท่าไหร่
เมตรนิดๆเมตร10 เซนหรือประมาณเนี้ย
เมตร 12 เซน
เมตร12 เซน
ถูกตัดไหมคะ
ที่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็จากการสอบถามเจ้าที่ราชทัณฑ์เนี่ย เขาจะเอายาไปส่ง แล้วทีนี้เรียกเราเงียบ ก็เลยก้ม ห้องขังข้างล่างเป็นเหล็กนะครับมีตะแกรงหน่อยก็ไปดู เห็น ผู้กำกับโจ้เนี่ยนั่งอยู่ ก็เรียกเขย่าอะไรไม่ติด ทีนี้ว่าห้องขังเนี่ยก็จะมีช่องเอามือสอดเข้าไปได้ ก็เจอนั่งอยู่แล้วที่คอเขาเล่าให้ฟังนะสอบปากคำแล้วที่คอเหมือนมีผ้าอยู่ เจ้าที่ราชทัณฑ์ก็ รีบวิ่งไปเอา กรรไกร มาตัด แล้วตัดไม่ออกก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็ไปเอาคัตเตอร์มาตัดผ้าถึงขาด
อันนั้นคือเปิดประตูเข้าไป
ทีนี้นี่คำเขาพูดเขาเราก็มาดูกล้องวงจรปิดก็เป็นอย่างที่ให้การ มีภาพ
นอกจากรอยตัดคัตเตอร์กับรอยตัดของกรรไกรค่ะ ในตัวผ้าค่ะ ที่มีการผูกคอมีการรอยตัดของผ้าไหมคะหรือว่าใช้ผ้าขนหนูทั้งผืนเนี่ยผูกเข้าที่คอเลยคะ
ตอนนี้รอกองพิสูจน์หลักฐาน แจ้งมาเพราะว่าไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยมีผ้าบางส่วนเนี่ยผูกอยู่กับเหล็ก ผ้าบางส่วนเนี่ยอยู่กับพื้นแล้วซึ่งร้อยเวรเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายเนี่ยผู้กำกับโจ้เนี่ยไม่ได้อยู่ในลักษณะผูกคอตายนะอยู่ในลักษณะ
นอน
นอนแล้ว ซึ่งว่าในขณะเกิดเหตุเราไม่รู้ว่าเป็นไงเราไม่เห็น เพราะว่าในห้องขังไม่มีกล้องวงจรปิด
สรุปว่ารอยเลือดเนี่ยมันมีที่ไหนในห้องข้างๆหรือห้องตรง
รอยเลือดเนี่ยมีใกล้ๆตัว ผู้กำกับโจ้เลย
ในห้องเกิดเหตุ
ในห้องเกิดเหตุเลย
ที่สุด
ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บเลือดไปแล้วพิสูจน์เบื้องต้นเนี่ยเป็นเลือดมนุษย์ ส่วนไปตรวจ DNA ต่อว่าเป็นเลือดของผู้กำกับโจ้หรือเปล่า ครับ
แล้วตามร่างกายผู้กำกับโจ้มีเลือดมีรอยเลือดอะไรบ้าง
ตามร่างกายผู้กำกับโจ้มีไม่แขนด้านไหนสักด้านเนี่ยมีรอยกัดของรอยแท้กัดของรอยสัตว์แท้กัด
แขนด้านซ้าย
ด้านซ้าย ครับ
ผู้คุมที่ชื่อสิทธิ
คอ
พรที่ถูกระบุว่าเป็นคู่กรณีที่ญาติเขาร้องไปตอนนี้เราเรียกมาสอบมั้งยังครับ
ครับ สอบยัง
ยัง
ยังนะ
อยู่ระหว่างดำเนินการ
อยู่ระหว่างดำเนินการ
เราจำเป็นต้องเรียกมาสอบ
ไปวันนี้แล้ว เจ้าที่ไปวันนี้แล้วคณะทีมสอบสวนตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
อยู่ในเรือนจำเลยฮะ อยู่ข้างในเลยฮะพนักงานสอบสวนอยู่ข้างใน
ครับ
เรียกสอบกี่คนครับท่าน
โอ้การสอบเนี่ยต้องหลายท่านเพราะว่าต้องเกี่ยวข้องสอบตั้งแต่ผู้ต้องขังห้องข้างเคียงห้องตรงข้าม เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่อยู่ในเวลานั้นที่เข้าเวรที่ใครที่เกี่ยวข้องแดนนี้มันต้องสอบหมดเยอะเยอะ
ส่วนผู้คุมผู้กรณีที่ญาติเขาติดใจ
อ๋อก็ต้องสอบอยู่แล้วต้องสอบอยู่แล้ว
สอบแล้ว
เป็นประเด็นต้องสอบวันนี้ไปอยู่ตอนนี้ยังไม่กลับมาคณะพนักงานสอบสวนซึ่งอยู่ที่ราชอยู่ที่เรือนจำเนี่ย
ก่อนหน้านั้นที่ญาติเขามาร้องขอความเป็นธรรมที่ว่าอ้างว่าเขาถูกซ้อมถูกผู้คุมคนนี้
อ๋อเขามาร้องเมื่อวันที่14 มกรา นะครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ดำเนินการ สอบสวนรับคำร้องทุกข์ไปสอบสวนก็ไปที่ราชทัณฑ์ นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ยังไม่ให้เข้า นะครับยังไม่ให้เข้า
กี่ครั้งครับที่มาร้องทั้งหมด
กับตำรวจใน2 ครั้ง
ไม่เคยได้เข้าไปตรวจสอบข้างในเลย
ไปที่ราชทัณฑ์แต่ยังไม่ได้เข้าตรวจสอบ ทางราชทัณฑ์ มีปัญหาขัดข้องเรื่องการปฏิบัติตามระเบียบของราชทัณฑ์ครับที่เขาแจ้งมา
ท่านคะ ท่าน
ก็เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ามีระเบียบในเรื่องของการเข้าไปข้างใน นะครับซึ่งทางร้อยเวรก็ไปลงหนังสือขอเข้าพบเพื่อไปทำเกี่ยวเรื่องการสอบสวน
ท่านคะที่เมื่อกี้ท่านบอกว่ามีการนำยาเข้าไปให้คือยาประเภทไหนอะไรยังไง
ยาที่สอบถามตอนนี้ที่สอบถามเนี่ยเป็นยาคลายเครียด แต่ยังไม่ได้ให้เพราะจะให้แล้วไปเรียก
ผู้กำกับโจ้ร้องขอเองเหรอคะ
อันนี้เราไม่มีใครรู้แต่ยังไม่ได้สอบเพราะฝ่ายสอบสวนเนี่ยกำลังเข้าไปสอบอยู่
ก็ต้อง ตาม เวชระเบียน
ยังไม่รู้ว่าเขาให้ทุกวันหรือว่าร้องขอ
นะครับ ใช่ว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ที่ราชทัณฑ์อยู่เรือนจำกำลังไปสอบอยู่ครับยังไม่ได้ทราบมา
อย่างในการทำคดีเนี้ยค่ะท่านเราจะทำควบคู่กับคดีที่โดนทำร้ายร่างกายไปด้วยถูกไหมครับที่ญาติมาร้อง
ใช่คดีทำร้ายร่างกายเนี่ยทำมาก่อนแล้ว ตั้งแต่เขามาร้องทุกข์เราไปกัน2 รอบแล้วเนี่ยไปขอเข้าในเรื่องของไปดูพยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วเราก็มีทำหนังสือถึงโรงพยาบาลให้ตรวจสอบร่างกายว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายจริงไหมอะไรเงี้ย
ก่อนเกิดเหตุก่อนที่เข้าไปห้องขังนะครับระหว่างนั้นมีเหตุซึ่งหน้าอะไรที่แบบอาจจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่า
ที่ผม ในวันเกิดเหตุเนี่ยดูในกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่มีอะไร ครับดูก่อนดูทั้งวันเนี่ยไม่มีอะไรผู้กำกับโจ้นี่ก็ปกติเดินในเรือนจำแต่งกายยังไงเนี่ยเป็นปกติไม่มีอะไรทักทายพูดคุยกับผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่เป็นปกติไม่มีอะไร
แสดงวันนั้น คิดว่าจะเป็นเหตุอันตราย
ไม่มีครับเท่าที่ดูในกล้องวงจรปิดวันนั้นนะครับ
แสดงวันนั้น
ครับ
พบญาติก่อนมาเข้าห้องอยู่
ใช่ครับ
เขาเข้าเองหรือว่าเขาจะหรือว่าเขาถูกยังไงเขาพูดไหมฮะ
อะไรนะ
เขาเข้าไปในห้องถูกว่าเจตนาที่ขอเข้าไปอยู่เองหรือว่าถูกโทษแล้วถูกเข้าไปอยู่ในห้องขังเดียว
อ๋ออันนี้เรายังไม่ได้ทราบข้อมูลตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ราชทัณฑ์เนี่ยประเด็นพวกนี้มีการสั่งไปแล้วให้สอบสวนประเด็นอะไรบ้างซึ่งพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ที่เรือนจำกำลังสอบอยู่ยังไม่กลับมาเลยครับทีมสอบสวน
ผ้าขนหนูนั่น
ท่านคะที่บอกว่ามีรอยกัดที่แขนนะคะมันเป็นรอยที่บอกเป็นรอยสัตว์นะคะมันคือเกิดใหม่หรือว่ายังไงคะเพราะว่าในเรือนจำ มีสัตว์อยู่ข้างในได้เหรอคะ
ก็ยืนยันว่าเกิดใหม่เพราะว่า จากการ ชันสูตรพลิกศพเนี่ย ตายมาแล้วประมาณ14 ชั่วโมงเราถึงได้เข้าไปชันสูตรพลิกศพประมาณนะใช่ไหม
14 ชั่วโมงครับ
หลังเสียชีวิตใช่ไหมคะถึงมีรอย
ประมาณ14 ชั่วโมงเพราะนั้นศพเนี่ยก็จะนอนอยู่ในนั้นอ่ะ
2 ทุ่มถึง4 โมงเช้า
วันนั้นอาจจะโดนแมลงสาบโดนมด
อ๋อเป็นรอยกัดไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมคะ
กัดได้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่รอย
เป็นสัตว์ขนาดเล็ก
ครับรอยประมาณปลายนิ้วก้อยเนี่ยที่ผมเห็นในรูปแผลตื้นๆ
แผลตื้นๆนะแผลตื้น
ท่านครับ
แต่ว่าทำให้เลือดออกได้
14 ชั่วโมงแสดงว่าตั้งแต่พอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยไปตัดเชือกเสร็จแล้วแล้วก็ต้องนอนรอเจ้าที่วันจะเข้าไป
ใช่10 โมงอ่ะ
10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้าจากตอนคืนเนี่ยประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะ
ของวันรุ่งขึ้น จาก 2 ทุ่ม
ต้องนอนอย่างนั้นเลย
2 ทุ่มตาย
จาก2 ทุ่มอ่ะ2 ทุ่มตายเนี่ยได้เข้าไปยังสู่พลิกศพ10 โมง
แล้วเลือดที่เจอนี่คือมีเยอะไหม
ไม่เยอะเป็นรอยเหมือนรอยป้ายสองจุดแต่ว่าเห็นชัดเป็นเรื่อง
ช่วง2 ทุ่มที่เสียชีวิตมีการแจ้งทางตำรวจเลยไหมคะหรือว่าแจ้งหลังเกิดเหตุนานเท่าไหร่อะคะ
แจ้ง5 ทุ่ม แจ้ง5 ทุ่ม
ครับแจ้งตอนประมาณ5 ทุ่มแต่เสียชีวิตประมาณสัก2 ทุ่มประมาณ 2 ทุ่มโดยประมาณ
เพราะเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงแจ้งเรื่อง5 ทุ่มอะครับเพราะว่าช่วงเวลามันห่าง มากจาก 2 ทุ่มไป 5 ทุ่ม
มันท่านต้องถามราชทัณฑ์เราตอบไม่ได้
ปกติระเบียบเราเนี่ยของตำรวจเนี่ยในราชทัณฑ์เนี่ยเราจะเข้าไปทำอะไรเราต้องประสานเขาก่อนทุกครั้งใช่ไหมครับ
ครับประสานทุกครั้งครับ
ถ้าเขาไม่อนุญาตเข้าไม่ได้
ก็เข้าไม่ยากก็กุญแจอยู่เขาเข้าไงอ่ะถ้าจะเข้าอีกทีก็ต้องไปขอศาลขอหมาย
ถ้าในลักษณะ
ครับถ้าไม่ให้เข้าจริงๆนะก็ต้องไปขอศาลมายื่นหลักฐานขอหมาย
ถ้าในลักษณะเดียวกันที่มีการเสียชีวิตเขาประสานตำรวจแจ้งตำรวจประมาณใช้เวลานานเท่าไหร่ ในเคสอื่นๆ
เคสอื่นๆไม่ได้สอบถามมั้งครับสวนมีข้อมูลไหมท่านรองผู้การ
ปกติก็ต้องแจ้งในทันที
แจ้งในทันที
ในขณะในเรื่องนี้ก็มีการแจ้ง
ไม่เขาถามที่ผ่านมามีไหมมีเคยไหมเคยรับเรื่องนี้ไหม
เคย
แจ้งทันทีไหม ต้องไปหาข้อมูลของสอบสวนแล้วต้องหาข้อมูล
ถ้าคะก่อนหน้านี้ที่ในเคสของคดีทำร้ายร่างกายค่ะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มีการเข้าไปเยี่ยมผู้กำกับโจ้และมีการพูดคุยเบื้องต้นนะคะอันนี้อยากทราบว่าผู้กำกับโจ้ได้บอกอะไรในส่วนของพนักงานสอบสวนตรงนี้ไหม
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเข้าไปสอบสวนปากคำเนี่ย เรายังไม่สามารถเข้าไปได้ทางราชทัณฑ์ก็มีแต่ญาติเนี่ยที่เข้าไปสอบสวนแล้วญาติก็มาบอกว่าผู้กำกับโจ้เนี่ย เล่าให้ฟังว่าถูกทำร้ายร่างกายเขาถึงมาแจ้งความร้องทุกข์กับเรา
แต่ก่อนหน้านี้เห็น
แต่ตัวเราเนี่ยตัวพนักงานสอบสวนเองเนี่ยเข้าไปไม่ได้เพราะเนื่องจากราชทัณฑ์ยังไม่ให้เข้า
แต่เห็นก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการเข้าไปพูดคุยแต่ไปในฐานะเป็นผู้เยี่ยมอะค่ะ ไม่ได้ไป
เพื่อน
เขาอันนี้คุณข้อมูลได้มาไงไม่ทราบแต่นั่นเป็นเพื่อนมั้งเพื่อนที่เป็นตำรวจมั้ง
ท่านคะถ้าเกิด โดนแจ้งตอน5 ทุ่มเนี่ยค่ะเมื่อตำรวจรับแจ้งแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ขอประสาทเข้าไปดูหรือได้เลยไหมคะหรือว่าต้องรอเขาเปิด
คืออย่างนี้กฎหมายมันมีพรบราชทัณฑ์มีกฎหมายหลายตัวที่กำหนดอยู่ ว่าในการเข้าไปตรวจฐานที่เหตุน่ะต้องมีใครบ้าง ไม่ได้ตำรวจฝ่ายเดียว มีอัยการมีแพทย์มี ฝ่ายปกครองอะไรเงี้ยมีหลายฝ่ายพนักงานสอบสวนด้วยซึ่งก็คงต้องแจ้งกันหลายหน่วยงานแต่ว่าที่พูดทั้งหมดหน่วยงานที่ทำงาน 24 ชั่วโมงที่เรียกกันตลอดเวลาก็คือตำรวจอาจจะประสานในหลายส่วนผมก็ไม่รู้ปัญหาข้อขัดข้อง คืออะไรถึง นัดตรวจ 10 โมงเช้าก็ยังไม่ทราบยังไม่ได้มีการคุย
พยานหลักฐาน
วันที่ก่อนที่เสียชีวิตนะครับเขาเดินจากกล้องวงจรปิดเดินเข้าไปนะครับพบว่ามีคุยกับผู้คนไหนบ้างครับก่อนที่เดินเข้าไปในห้อง
คือเห็นภาพไกลๆก็มีทักทายยกมือไหว้เจ้าหน้าที่นะบางจุดก่อนที่จะกลับขึ้นห้อง ภาพมันเห็นไกลเห็นยกมือไหว้ครั้งเดียว ครับแล้วก็เดินขึ้นห้องซึ่งภาพขึ้นห้องเนี่ยตอนขึ้นเราไม่เห็นอีกชั้นหนึ่งที่จะเข้าห้อง
มีคนคุมไหม
เราไม่เห็นตอนยกมือไหว้
ตอนเดินเข้าห้องมีคน
คือผู้ต้องหาเนี่ยมันเยอะมากอ๋อไม่มีเดี๋ยวมีเพราะว่าต้องคอยเปิดประตูไขกุญแจจะเข้าห้อง เป็นผู้ช่วยผู้คุม ต้องไขกุญแจกันเข้าไปได้แล้วกุญแจเสร็จเรียบร้อยไขทุกห้องเสร็จเรียบร้อยล็อกเสร็จแล้วกุญแจก็ต้อง
มารวมกันที่
ไปรวมที่หน่วยส่วนกลางแล้วถ้าจะไขก็ต้องวิ่งไปเอามาซึ่งก็อยู่ห่างไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ตัวผู้กำกับโจ้เข้าไปในห้องเนี่ยเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วย
นักโทษด้วยกันเป็นผู้ช่วย
ครับ ครับครับ
มีการถือเสื้อผ้าหรือผ้าขนหนูเข้าไปไหมคะ
ตอนเดินเข้าไปไม่มี
ไม่มี
ครับครับครับ
แสดงว่ามีอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
เราตอบไม่ได้เรากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ว่าผ้าขนหนูของใครอย่างไรใช้เป็นประจำหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเป็นประเด็นที่พนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้
แล้วตอนพอถอเข้าไปเก็บหลักฐานมีเจอผ้าขนหนูในนั้นไหมคะ
อ๋อก็เจอก็รอยตัดไงส่วนหนึ่งตัดวางกับพื้นอีกส่วนหนึ่งก็ยังผูกมัดอยู่กับลูกกรงห้องขัง
ในส่วนการก่อนเดินเข้าไปแล้วนักโทษคนอื่นก็คุยปกติเขาก็ทักทายปกติใช่ไหมครับ
ครับครับครับปกติ
อัธยาศัยก็คุยปกติ
ปกติ
ไม่ได้มี
ไม่มีอะไรครับมองภาพไกลนะภาพนี้มันจะอยู่ไกล
เข้าไปอยู่ที่เขาเข้าไปเองไหมหรือว่ามัน
เราไม่รู้ตรงนี้เราไม่รู้เพราะเป็นเรื่องของราชทัณฑ์ อันนี้ตำรวจเราไม่รู้ นะหมดแล้วนะ
เสด็จท่านครับ
ตำรวจยังมีติดใจสงสัยข้อไหน ที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
ที่ต้องสอบเพิ่มมีเหลือไหม
คือตำรวจเนี่ยพอมีนักโทษเสียชีวิต นะโดยการ ควบคุมของเจ้าพนักงานเนี่ยกฎหมายกำหนดให้หมด ว่าเราต้องทำสำนวนชันสูตรพลิกศพแล้วก็นำสำนวนเสนอให้ศาลไต่สวน นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ ทุกอย่างพิสูจน์ทราบทุกอย่าง ให้ ได้ข้อเท็จจริงปราศจากข้อสงสัย ว่า ผู้ตายผู้กับโจ้เนี่ยตายเพราะถูกคนทำให้ตายหรือตายโดยการผูกคอตายนะประมาณนี้เพราะนั้นเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ปราศจาก ข้อลังเลสงสัยของสื่อมวลชนของพี่น้องประชาชนรวมของตำรวจเอง
นานไหมครับกว่าจะคลี่คลายญาติก็สบายใจได้
ก็ เรากำหนดไว้30วันที่ต้องทำให้เสร็จภายใน30วันเราจะต้องส่งเสนอสำนวนให้อัยการพิจารณาภายใน30วัน
เห็นเมื่อเช้าญาติก็ไปร้องดีไอ
ครับ
ให้ทำงานร่วมกับตำรวจในการคลี่คลายคดีนี้
ครับครับ ครับครับเพราะประเทศเราก็มีหลายหน่วยงานที่มีอำนาจในเรื่องการสอบสวนก็ได้
เราพร้อมที่จะทำงาน
ก็พร้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
ก็ไม่อึดอัดใจนะครับวันนี้
อ๋อไม่อึดอัดไม่อึดอัดดีครับช่วยกัน
ดีไอก็เป็นของกรมราชทัณฑ์เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่อึดอัด
ครับครับครับก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าอยู่ที่ญาติเขาไงเพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่เราก็ดำเนินการตามกฎหมายเพราะคนอึดอัดคือญาติในส่วนเราเรารวบรวมพยานฐานตามข้อเท็จจริงอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาครับ
ท่านครับรบกวนนิดหนึ่งตอน
ท่านคะในส่วนของ ตัวที่ญาติก็เคยแจ้งความไว้แล้วบอกว่าคดีล่าช้าอันนั้นในพนักงานสอบสวนเรา
พนักงานสอบสวนเราเนี่ยไม่ล่าช้าพอมาแจ้งปุ๊บเราดำเนินการปัญหาคือขบวนการสอบสวนเราเข้าไม่ได้เนื่องจากราชทัณฑ์ไม่ให้เข้าบอกติดระเบียบ
ได้ตรวจสอบ
นะครับเราก็พยายามทำทุกอย่างทำหนังสือ ไปถึงโรงพยาบาลเพราะราชทัณฑ์ก็จะมีโรงพยาบาลให้แพทย์เนี่ยทำหนังสือให้แพทย์เนี่ยไปตรวจ ร่างกาย ไปตรวจร่างกาย ผู้กำกับโจ้เพราะเขามีการแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกทำร้ายร่างกาย จนมีการแพทย์ก็ไปตรวจมาให้แล้วก็ผลการตรวจก็ส่งมาให้
มีจริงไหมคะ
ก็มีจริงแพทย์เขียนว่า โดนของแข็ง เป็นบาดแผลโดนของแข็ง
ที่ตรงไหนคะ
ที่ตรงไหนผมไม่ได้ดูละเอียดเพราะผมไม่ได้ไปเปิดในสมดู
แผลที่คมใช่ไหม
5 วันชายโครงด้านซ้าย
ชายโครงด้านซ้ายแล้วก็รักษาหายภายใน5 วัน ส่วนสาเหตุโดนทำร้ายร่างกายหรือเขาวิ่งชนอะไรเราไม่รู้ แต่ว่าญาติมาแจ้งว่าผู้กำกับโจ้บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายไอ้นี่คือจุดเริ่มต้นของการสอบสวนของเรา
ตอนนี้ DNA ผ้าขนหนูเนี่ยยังไม่ออกยังครับ
ยังครับยังไม่ออก
ค่าใช้กี่วันคะพถใช้เวลากี่วันตรวจ
ครับ ที่คุยกันประมาณสัปดาห์หนึ่ง ครับ1 สัปดาห์ครับ
ตอนนี้มีครับ
สิ่งที่จะได้จากผ้าขนหนูก็คือ DNA แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ DNA ก็พิสูจน์ก็ว่าผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ทำให้ผู้กำกับโจ้ตายจริงไหม คือเราก็ตั้งประเด็นสงสัยไว้หมดว่าสองประเด็นน่ะว่าเขาถูกทำให้ตายหรือว่าเขาตายด้วยตัวเขาเองประมาณเนี้ย ตายด้วยเองตายด้วยผ้าผืนนี้ด้วยตายเพราะอะไรอย่างไรเงี้ยซึ่งผู้ชำนาญการแต่ละด้านก็ต้องไปหาคำตอบมาให้พนักงานสอบสวน ครับ
อันนี้เรายืนยันนะครับว่าจะไม่มีการมวยล้มต้มคนดูเราจะหาข้อพิสูจน์จนออกมาให้ชัดเจนเลยนะครับว่าสรุปแล้ว
พนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมหลักฐานไม่เคยมวยล้มต้มคนดูนะ <laughs> ทำอย่างจริงจังตลอดไม่มีอันนี้ต้องทำนะครับแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนปราศจากข้อสงสัยต้องตอบโจทย์ทุกคำถามเนี่ยที่สื่อมวลชนถามแล้วต้องขอบคุณเลยเพราะเป็นประเด็นที่จะให้พนักงานสอบสวนไปคลี่คลายไปตอบโจทย์ให้ได้ว่าที่คุณถามทั้งหลายเนี่ย เอาพยานหลักฐานมายันว่ามันเป็นยังไง
กล้องฉบับเต็มที่ให้ตำรวจเนี่ยสามารถให้สื่อมวลชนได้เผยแพร่ได้ไหมครับ
ตอน
ผมว่าไม่ได้นะน่าจะเป็นเอกสารเป็นข้อมูลในสำนวน
พอที่ไปมันเป็นการไปมันแค่ตัดต่อดัดแปลง
เพราะมันมีเป็นชั้นความลับซึ่งการตัดต่อนี่ก็เอามาแล้วแล้วก็ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ทราบว่า กล้องวงจรปิดนี่มีการติดต่อหรือเปล่า อันนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับ
แต่เบื้องต้นไม่ได้มีการตัดต่อ
เราไม่ทราบผมตอบไม่ได้ผมถึงต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยส่งในที่เขาให้มาชุดแรกเนี่ยไปให้กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ว่า มีการตัดต่อไหมอันเนี้ย มีการตัดหรือมีการต่ออะไรหรือเปล่า
ขอความชัดเจนนิดนึงครับท่านตอนที่พถกดกู้ภัยเข้าไปแล้วอะราชทัณฑ์เริ่มมีการเคลียร์พื้นที่เคลียร์ศพแล้วใช่ไหมครับ
ผมตอบงี้แล้วกันว่าพนักงานสอบสวนไปที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ
ศพเนี่ยไม่ได้ถูกผูกในท่าผูกคอตายไอ้ถูกแขวนคอตายอะนะ
ครับ
นอนอยู่กับพื้นแล้ว
ครับ
ศพมีผ้าคลุมแล้ว นอนอยู่กับพื้นในห้อง ไม่ได้อยู่ในลักษณะแขวน
แต่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนใช่ไหมครับ
ส่วนจะบอกว่ามีการเคลียร์แล้วหรือเปล่าเราไม่รู้ เราไม่รู้เราอันนี้เราก็ต้องสอบสวน
แล้วในวงจรปิดสามารถเห็นผ้า
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่
ข้างใน
เลยใช่ไหม
เห็นเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นข้างในเห็นด้านนอกคือกล้องมันส่องเหมือนแฟลตนะ
แล้ว ผู้คุมที่อยู่เวรเขา ครับ
ค่ะ
ช่องทางเดินประตูเนี่ยเป็นช่องทางเดินห้องซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็ส่องเห็นหมด ใครเข้าใครออกใครเห็
แสดงว่าเจอร่างศพแล้วก็จะไม่มีแก้ไขออกอันนี้
นหมด ไม่มีเราดูหลายรอบไม่มี
แล้วผู้คุมที่อยู่เวรเขาให้การว่ายังไงบ้างครับคือแค่เอากรรไกรตัดเชือกใช่ไหมครับไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ล้าง
ก็เบื้องต้นแค่นั้นแต่ว่าทีมสอบสวนทุกวันนี้อยู่ในราชทัณฑ์เนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยยังไม่ออกมาก็เลยข้อมูลตรงนี้ตอบไม่ได้ ครับไปสอบสวนอยู่
การต่างๆภายในเรือนจำจนเป็นเหตุทำให้ก่อเหตุเนี่ย
ก็
การสอบสวนทุกประเด็น
ตอนเนี้ยผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตแล้วเราไม่รู้แต่ว่าเราก็ตั้งประเด็นไปด้วยเพราะมีกฎหมายกำหนดโทษไว้ ใช่ไหมฮะมีกฎหมายกำหนดโทษไว้เพราะนั้นประเด็นนี้เราก็ตั้งไปด้วยเพราะญาติเขาก็แจ้งหมดอ่ะพอเกิดเหตุเขาก็แจ้ง ประเด็นไหนข้อกฎหมายไหนที่เกี่ยวข้องญาติเขาก็แจ้งความร้องทุกข์กับเราเราก็มีหน้าที่สอบสวน
แสดงผ้าขนหนูที่สอดไปกับลูกกรงแล้วก็ผูกติดที่ติดอยู่ข้างบนส่วนที่ติดกับคอก็หล่นข้างล่างครับถูกไหมแยกกันอยู่
ถูก คือไม่ใช่อย่างพอผูกเป็นชิ้นเดียว
ครับ
ทีนี้เขาบอกราชทัณฑ์บอกว่าเวลาดันประตูมันหนักมันดันไม่ได้เขาก็ดูเขาเลย ตัด
ครับ นั่นก็คือติดอยู่กับลูกกรงอันหนึ่งแล้วก็ติดที่ตัวอันหนึ่งถูกไหมฮะหรือว่าหลุดมาเลย
ก็ ที่เราเจอเนี่ย ถามแล้วเนี่ยมันอยู่กับพื้นผ้าเช็ดตัวผ้าที่ คือชิ้นที่ผูกคอเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งอยู่กับพื้น
อ๋อไม่อยู่กับคอ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่กับคอ
แต่อีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ผูกอยู่กับกรง
ผูกอยู่กรงถึงบอกว่าเราไปเจออย่างนี้ไงเราไม่เจออยู่กับคอไงนี่เราก็ต้องพิสูจน์ต่ออีกครับเป็นงานลำบากขึ้นอีก
ไม่ได้คาอยู่กับคอ
ใช่จะไม่ได้คาอยู่คอแต่ถ้าเข้าไปเหมือนศพผูกคอตายทั่วไปยังคาอยู่กับไอ้ที่ผูกเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเราดูง่ายขึ้นอันนี้เอามานอนแล้วผ้าคลุมแล้วไอ้ผ้าผืนเดียวกับที่ติดกับลูกกรงเนี่ยมันอยู่กับพื้นแล้วไม่ได้ติดอยู่กับคอครับ
ตอนนี้ตำรวจมีการตั้งข้อสันนิษฐานหยดเลือดไหมคะว่าไว้กี่ข้อไหมคะ
อ๋อตั้งก็ไม่มีอะไรก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเลือดจะเป็นเลือดใครอย่างไรถูกทำร้ายร่างกายเป็นเลือดของผู้กำกับโจ้หรือว่าเป็นเลือดใครอย่างไรตรวจเลือดมนุษย์ตรวจ DNA ครับเพราะเลือดมันแค่สอง ก็ไม่เชิงหยดมันเหมือนป้ายๆอ่ะ ก็ดูลักษณะมันเหมือนกับช่วงพลิกศพอ่ะแล้วแขนเนี่ย เป็นแผล แล้วบางทีพลิกแล้วแขนไม่ลงกับพื้นแล้วถูกขยับแขนมันก็เหมือนป้ายเหมือนป้ายอย่างเงี้ย สองรอย
มีการแจ้งข้อสังเกตว่าพบศพอย่างนี้ไม่ได้จุกปากอะไรตรงนี้มันผิดปกติกับคนแขวนคอแม่เขาแขวนคอ
ตำรวจก็เหมือนนักข่าวที่ถามนะครับตั้งหมดทุกประเด็น ครับตั้งเยอะตั้งเยอะถึงว่าชุมนานไงตั้งเยอะ
ท่านมองแนวทางในการปฏิบัติ ท่านครับถ้ามองแนวทางในการปฏิบัติการรักษาสถานที่เกิดเหตุของ เคสเนี้ยมันแตกต่างจากเคสทั่วไปไหมครับการรักษาที่เกิดเหตุการเข้าไป
ก็แตกต่าง ครับแตกต่าง เพราะว่าถ้าชาวบ้านแขวนคอตายทั่วไปถ้าเขาช่วยลงมาเนี่ย เขาแกะลงมาเป็นปกติ แต่เคสนี้เหมือนกับเอาผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วก็ ชิ้นส่วนหนึ่ง ก็วางกับพื้น แล้วก็ ทางวิทยาศาสตร์ เรียกอะไรไรก่ออะไรประมาณเนี้ย เป็นด้านหนึ่งอีกด้านไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่มุถ้าห้อยอยู่มันน่าจะเป็นสองด้านแล้วแต่ก็ได้คำตอบจาก แพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์พอสมควรอะไรเงี้ย
หมายความว่าไงนะอีกด้านเป็นไม่
หมายถึงว่าถ้าตายนานเนี่ย ศพเอียงด้านไหนเลือดก็จะคั่งอยู่ด้านนั้นอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าบอกว่าห้อยหัวอยู่อย่างเงี้ยมันก็น่ามือตกมาเงี้ยเลือดอาจจะลงมือลงเท้าเหมือนกันหมดแต่เลือดอาจจะลงมือข้างในอีกข้างไม่ลงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราดูได้ อะไรนะไม่มีอะไรก็หมายถึงว่ามือมันจะเขียวเหมือนช้ำไงเลือดมันคั่งแล้ว ซึ่งเป็นเราดูเราข้อสันนิษฐานเราดูหมดแล้วก็ต้องตอบให้เป็นประเด็นประเด็นไปเพราะว่าเวลาขึ้นศาลไต่สวนก็คงมีการถามประเด็นนี้ซึ่งผมก็กำชับแล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็กำชับในเรื่องของตั้งข้อสันนิษฐานต่างๆและตอบที่ประเด็นที่อะไรที่มันเป็นข้อสงสัย
โดยปกติแล้วครับ แพทย์จะต้องเป็นคนยืนยันการเสียชีวิตเนี่ยหลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยครับมีการช่วยเหลือหรือว่ามีการให้แพทย์เข้ามาช่วยเหลือไหมเวลา
ไอ้นี่มันกระบวนการมันต้องทำอยู่แล้วนะครับกระบวนการอยู่แล้วครับ ที่จะต้องแพทย์ก็ต้องทำแพทย์ก็ต้องตอบนะครับให้ผมตอบแทนไม่ได้ นะครับแต่ว่าเมื่อเขาไปเจอแล้วมันก็ต้องดูสถานการณ์ถ้าเขาดูว่าเสียชีวิตไปแล้วอาจจะไม่ได้เรียกแพทย์ไม่เรียกอะไรแล้วดูหมดลมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่พนักงานสอบสวนต้องสอบประเด็นที่ท่านถามก็เป็นประเด็นที่ส่งให้พนักงานสอบสวนต้องสอบหมดแล้ว นะครับเพราะนั้นคงอีกนานเพื่อจะออกจากราชทัณฑ์เพราะว่าเขาเข้าไปเรือนจำ ทีมสอบสวนเข้าไปหลายคน เพราะนั้นใช้เวลาอีกนานเพื่อจะออกมาเพราะว่าหลายประเด็นที่ให้เขาไปเอาข้อมูล ครับ ก็สบายใจได้นะครับ
ท่านคะ
อันนี้ครับ
คือถามนิดนึงผ้าขนหนูที่แขวนค่ะมันเป็นผ้าผืนเต็มแล้วมัดกลมๆผูกคอหรือว่ามีการตัดครึ่งเพื่อให้มันบางเพราะว่าประตูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียด
มันยังมีปมอยู่ไหมคะตอนตัดอะค่ะ
คือ เอางี้ สื่อมวลชน
มันยังมีปมอยู่ไหมคะตอนตัดอะค่ะ
คุณถามในสิ่งที่ผมตอบไม่ได้สิ่งที่ผมตอบได้คือผมดูจากภาพที่พนักงานสอบสวนให้ดูที่เกิดเหตุ คือผ้าชิ้นหนึ่งเนี่ยผูกอยู่กับลูกกรง อีกชิ้นหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่กับพื้นใกล้ๆกับศพ เห็นแค่นี้ ส่วนก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงเนี่ย ไม่รู้เพราะไม่มีใครเข้าไปเลยนอกจากราชทัณฑ์เข้าไป แล้วก็ทีมชันสูตรพลิกศพเนี่ย ฝ่ายปกครองแพทย์ตำรวจอัยการเนี่ยเข้าไป 10 โมงเช้า ซึ่งเข้าไปทุกคนเห็นเหมือนกันหมดก็คือศพวางกับพื้นแล้วก็เห็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง นั้นสิ่งที่ถามเนี่ยตอบไม่ได้
ห่างกัน10 กว่าชั่วโมง
ตอบไม่ได้ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างตอบไม่ได้แต่เราดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใครเข้าไปก็ดูเข้าไปช่วงแรกที่ไขเข้าไปอะไรเข้าไปไปเอากรรไกรตัดแล้วตัดไม่ได้เอาไปเอาคัตเตอร์มาใหม่กล้องวงจรปิดก็มีวิ่งกันไปเอากรรไกรมาตัดเอาตัดไม่ออกวิ่งกลับมาเอา คัตเตอร์ไปตัดอย่างเงี้ยก็เห็นกล้องวงจรปิดอยู่
เข้าไปกี่คนครับท่านตอนเข้าไปใน
อืม
คนแรกเข้าไปก่อนคนแรกแล้วก็มี 3-4 คนเข้ามา อีกคนโทรศัพท์ อีกคนวิ่งไปตัดอีกคนมาด้านข้าง
3-4 คนนี้เป็นนักโทษหรือเป็น
เจ้าหน้าที่เราจะทำหมดครับ
แต่ขนาดความยาวผ้าก็น่าจะพอที่จะพันรอบคอได้
นะ โอ้เราตอบไม่ได้นี่ก็สั่งให้กรมพิสูจน์หลักฐานไปจำลองเหตุการณ์ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหนแต่ก็สั่งแล้วนะท่านผู้การนะให้ไปจำลองเหตุการณ์
สื่อเขาเลย
ไม่ได้ ถามที่ราชทัณฑ์ไม่ได้เรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรด้วยเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าพนักงานสอบสวนเข้าได้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ